เกียจนะ โดยนิสัยจะเป็นคนขี้เกียจ ชอบ ชอบขี้เกียจนั่นแหละ
<laughs> เอา
มันก็เลยไม่ได้อะไร
อยากได้ผลมันเลยแต่ต้นไม่ทำเอาเนาะ
ค่ะ
<laughs>
อืมแบบเฮ้ยวันนี้จะหาลองนั่งสมาธิก่อนนอนอ่ะไม่รู้ไปทำอะไรโอ้ยดึกแล้วนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันไหลไปทางนั้นนั่นแหละนอนก่อน
ขนาดขนาด โยมโยมไปถามวัด วัดป่านันทชาติตอนนั้นได้มีโอกาส ถามพระอาจารย์เดี๋ยวลองถามพระอาจารย์ฝรั่งดูสิ จะไปถึงไหนอะไรยังไง อ่าถามว่า โยมเนี่ยนั่งสมาธิไม่ได้ บางทีเคยเคยไปกับพระพระสงฆ์ไปที่ที่อินเดียเหมือนเหมือนเราใกล้ๆจะเคลิมใกล้ๆจะเข้า เพื่อนก็บอกว่าหมดเวลาแล้วไป มุกต่ออ่ะ จากโน่นเลยพอมายุ่งกับทางนี้ทางบ้านทางนี้มันก็เลยไม่ค่อยได้ปฏิบัติ พระอาจารย์ที่ที่วัดป่านานาชาติเขาบอกว่า ก็เอาอย่างนี้เสร็จใช้กุศโลบายบ้าง ยูเนี่ยเอาหูไปฟังเทปอ่ะแล้วก็เอาใจจดจ่อไปอยู่ที่เทปที่คำสอนอะไรอย่างเงี้ยบางที สมาธิมันไกล เพราะว่าถ้านั่งดูลมหายใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ ฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยเดี๋ยวมันก็วิ่งออก อ่ะหายใจเข้ามาใหม่ <laughs> นั่นคือปัญหาของโยม ของโยมนะคะจนเดี๋ยวนี้คือคงจะ แต่โยมก็คิดแค่ว่า อ้าวอย่างน้อยๆเราได้อ่านเรามีแผนที่ ว่าเราจะไปยังไงมันมีปัจจัยที่จะส่งเราในชาติหน้าว่าเออเราเคยศึกษาพุทธศาสนานะเราได้ฟังเทศน์นะเราได้อะไรนะชาติหน้าเราคงจะได้มีโอกาสเกิดในพุทธศาสนาอีก แต่ ถ้าจะฝันถึงนิพพานมันก็คงจะไกลโขอะไรประมาณนี้
เออมันเป็นเรื่องไกลเนาะ
ค่ะมันเป็นเรื่องไกลมากถึงเรื่องนั้น
<laughs>
แต่แล้วก็อันเนี้ยแบบนี้แหละคือใจว่าเอออยากจะมากราบผู้มีบุญอยากจะก็ไปก็หมดวันๆไปนะ มันปฏิบัติไม่ได้จริงๆ
เป็นสิสอนกรรมฐานขี้เกียจนี่ ทำบาตรนอน
สอนกรรมฐานคนขี้เกียจ เฮ็ดยังไงคนมาฐานคนขี้เกียจ
เอา นั่งท่าสบาย
ยอมนั่งลำบาก
นั่งท่าสบายแล้วเอาตามนั้นแหละว่าต้องเปลี่ยนท่ามัน
เพราะว่า
นั่งแบบนั้นแหละ
มันต้อง
ว่าต้องเปลี่ยนท่า
มันต้องยืดยืดขาน่ะเพราะว่า
แม่น อันนี้จะให้กรรมฐานนอนทำต้นธรรมดา
เข่ามันไม่ดี เพราะว่าโยมโยมเข้าอย่างนี้มันจะปวดนะคะ
เอาเอาตามสบายเหยียดขาไปโหลด
ตะกี้เขายังนั่งไม่
เอาแบบนั้นก็ได้ เหลือบตาดูปลายจมูก หายใจเข้ายาว แล้วก็หายใจออกหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็ตามจังหวะหายใจเจ้าของเลย แต่ว่าอย่าหลับตา อย่าหลับตา เหลือบตาดูปลายจมูก อย่าหลับตา ท่านจะเห็นปลายจมูกเข้าข้างบนนี่ ล่างๆพื้นก็ลางปลายจมูกก็ลาง แล้วหายใจเข้า แล้วหายใจออก ชั่วขณะหนึ่งที่ไม่คิด จะมีความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆระหว่างกลางหน้าผากหรือกลางคิ้ว ไม่เพ่งไม่เพ่งไม่บ่ต้องเก่งบ่ต้องโฟกัส ก้มนิดหน่อย ก้มนิดหน่อย มีความรู้สึกว่า นิ่มๆหน่วงๆกลางคิ้วหรือหน้าผากวะ อาจจะว่านึบๆก็ได้นิ่มๆหน่วงๆก็ได้ตึงๆก็ได้เอาหุ่นน่าจะเป็น ถ้าไม่ชัดเจน ย้ำปากนิดหนึ่ง เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆแต่ว่าท่านได้ชัดเจนว่าใช่จุดนี้ไหมนั่น สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วจะรู้สึก เย็นๆนิ่มๆหน่วงๆระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากเขาเอง
เรายังไม่ได้มี ชั่วโมงบิน
มีความรู้สึกหรือยังจะคน อันนี้หลับตาบ่หรือลืมตาอยู่
ลืมค่ะ
เออมีมีความรู้สึกอยู่นี่บ่
ตึงๆเหรอคะ
คือตึงๆระวังนี่เอาสี่เจ้าของเองสี่เจ้าของเอง ที่มันตึงๆระหว่างกลางคิ้วก็ได้ เออถูกต้อง อานาปานสติระบบเทคนิค ปิติมีห้าเฮาบ่เอาเฮาจะเอาปิติเดียวคือเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องยืนยันว่า วิตกหมายถึง สติรู้ลมเข้ารู้ลมออกวิจารประคองไว้อย่าคิดอย่างอื่น ปิติเกิดนี่เรียกว่าปฐมฌานทำอยู่เท่านี้ ขั้นสองขั้นสามขั้นสี่มันจะเป็นเองจำไว้โลด แล้วก็บ่ต้องนั่งท่าใดก็ได้นั่งเก้าอี้นั่งโซฟาฝึกไปฝึกมายืนเดินนอนนั่งได้เสมอกันหมดทั้งๆที่ทำงาน กวาดบ้านล้างจานพลิกความรู้สึกเฮาอยู่พี่ เออความคิดเฮาที่บ่ไป บอกแวกไปคิดกับ คนที่เขาเห็น นี่นี่ละละ เขาเห็นเขาเนี่ยเอ๊ะเขาเห็นอย่างว่าปกติมันว่า อยากรู้น้ำเขา เออแต่นี่ถ้าเขาฝึกตัวนี้ดีแล้วนี่ เขาเห็นอย่างเรื่องของเขา แต่ว่ารู้ว่าเห็นอยู่แต่ว่าไม่เข้าไปยืนยันไม่เข้าไปตัดสินอารมณ์เกิดไม่ได้เนี่ย ตัวอารมณ์น่ะ ทิฏฐุปาทานศีลพัตตุปาทานอัตตวุฒากามุปาทานนี่หนังสือว่า จริงๆแล้วความคิดเขากำลังคิดไป เขาเห็นอย่างว่า เกิดความพอใจมั่งไม่พอใจมั่งนี่อุปาทาน นี่คือตัวจริงมันเกิดความรู้สึก พอใจเขามั่งบ่พอใจเขามั่งนี่แหละภพเกิด แต่ที่นี่เขาฝึกตัวนี้ฝึกไป รู้เฉยๆเห็นเฉยๆได้ยินเฉยๆได้กลิ่นเฉยๆฝึกไปเถอะ นี่แหละเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ เออบ่ได้ว่าจะให้ทีมงานเฮ็ดไปกับงาน แค่มีสตินึกนึกถึงลมเข้าออก พอไปนึกถึงลมเข้าออกบ่ได้เหลือบจังซี่ตลอดเด้อนี่แค่วิธีทำให้เกิดขึ้นภาวนาแปลว่าทำให้เกิดขึ้น วิธีทำให้เกิดขึ้นเกิดหยัง เกิดความตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่กับหยังตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจสมาธิ แปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นลอยๆว่าไรต้องตั้งมั่นกับลมก่อน เอาลมเป็นเครื่องยึด เอาความรู้สึกนี่ปิตินี่เป็นเครื่อง รับประกันว่าเราอยู่ในปฐมฌานวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินเดี๋ยวก็รู้เองนั่นเรียกว่าดุจดังญาณ บ่อยมากชินคล่อง ต่อมา เออ อันนี้เป็นแค่เทคนิค ทำให้เกิดขึ้นเด้อบ่แม่นเวลาทุกต้องทำทุกครั้งบ่แม่นแบบนั้นบัดนี้รู้แล้วเนี่ย เราอาจจะนั่งอยู่เก้าอี้โซฟาก็เนิ่น สติรู้ลมเข้ารู้ลมออกตัวนี้ขึ้นปุ๊บรับประกันได้เลยว่านั่นคือปฐมฌาน ทำแค่นี้ ต่อมาถ้าเราชินไปแล้วบัดเริ่มชินเข้าชินเข้า บ่ต้องนึกถึงลมก็ได้แต่ว่าไม่มีไม่คิดนึกอย่างทั้งสิ้น ตัวนี้เกิดขึ้นเองเลยปิติเป็นฌานที่สอง ปิติสุขเอกคตา ทุติยฌาน นั่นแหละเอาแค่นี้ซะก่อน พวกตติยะจตุถะมันเป็นเอาเองดอกเด้อ
ขอให้โยมได้ปฐมฌานก็พอ
เออ นั่นแหละถ้าไม่ได้ต้นแรกมันจะบ่ได้ระวังท่ามกลางหรือเบื้องปลายบ่ได้ ตัวจับตัวยึดเท่าแมงบ่มีเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้เกาะล่ม แต่เขาไปเข้าใจว่าฉันต้องไปทำอยู่ที่วัดฉันต้องสละเวลาฉันต้องไปนั่ง เออสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นบ่ได้แปลว่านั่ง บ่ได้แปลว่ายืนเดินนอน เนี่ย แปลว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่กับลมในทุกท่วงท่ากิริยาอากาศ นั่นแหละที่เขาไปอ่านมานั่นน่ะต้องนั่งนะต้องหลับตานะต้องขวาทับซ้ายนะเห็นปะ เออต้องหลับตานะ
อานาปานสติ
เออแล้วเดินจงกรมเฮ็ดหยัง
เดินจงกรมก็ไม่ค่อยได้เดินก็ก็ยุบก็เท้าขวา
หมายถึงในในความเข้าใจของเรา
ก็ทำให้มีสติรู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไร
<laughs> ก็ถูกแล้วทำให้มีสตินั่นแหละ เดินกับเดินทำสมาธิทำให้จิตตั้งมั่น เออแล้วก็เขาหลับตาบ่ไม่หลับ
ไม่หลับ
เออแน่มันคือเป็นสมาธิสั่นแล้วเป็นยังไงต้องไปสมาธิต้องนั่งหลับตา ลืมตาก็ได้มันไม่ได้เกี่ยวกันกับหลับตาหรือลืมตา
อาจจะเป็นกุศโลบายไม่ให้เรามองวอกแวกออกไปข้างนอกหรือเปล่าคะ
เออก็ถูกนั่นก็ถูกเหมือนกัน ถูก บางคนคิดมากก็เลยหลับตาบางคนหลับตาแล้วคิดมากก็ลืมตาอีก หาวิธีสลับกันเอาเอง นี่เป็นเรื่องเฉพาะตนของเขาว่าเอ๊ะถ้าหลับตามันคิดมากอ่ะลืมตาดีกว่า ลืมตาเราไม่คิด เออมันไม่ได้สงสัย บางคนที่หลับตาที่เขาเรียกคนลุกฮะตกใจตื่น แต่ถ้าเริ่มตาอยู่แล้วมันเห็นอยู่แล้วว่ามันบ่มีอย่างมาแตะต้องเฮานั่น มันเลยบ่สนใจนะ เออนั่นแหละจึงบอกว่าหาวิธีค้นหาตัวเองก็ ทำเบื้องต้นได้แล้วเบื้องต้นนี่ไอ้เนิบๆอยู่นี่แหละนิ่มๆหน่วงๆเนิบๆอยู่นี่แหละที่ว่าตึงๆก็ถูก ภาษาความรู้สึกของไผของมันที่สื่อสารให้กันเข้าใจซื่อ เออหลวงพ่อว่านิ่มๆหน่วงๆตึงๆเนิบๆเออบางคนว่าปวดปวด มันบ่ปวดหรอกเออก็เป็นความรู้สึกเดียวนั่นแหละบ่ปวดแต่เขาภาษาเขา เลยทำเบื้องต้นเป็นแล้ว ฝึกเอาทีนี้
เคยแบบไปไปสวดมนต์แล้วแบบ อยู่ซื่อมัน คือมี
ปิติ
มีร่างกายอยู่แต่ว่ามันบ่รู้สึกค่ะคือจั่งบ่แม่น
เออ เออ
ไอ้นี่ค่ะเห็นที่แต่รู้สึกแต่ในแค่นี้แต่ว่าตรงนี้จักไปไสแบบรู้อยู่ว่าอยู่ตรงนี้แต่ว่าบ่รู้สึกว่าซ่าหรือหยังเลยค่ะ
เออเออ อืม
เป็นแบบอันนี้ไปเลยค่ะ
เออ
ก็เลยว่าแม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ นั่นแหละที่ว่า บางที่มันเป็นถึงลัดขั้นสองขั้นสามไปแล้วเขาเลยรู้สึกว่านี่คือหยังเลยสงสัย
ค่ะ
เพราะว่าบ่มีครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำ เออถ้ามีครูบาอาจารย์คำแนะนำเขาสิเขาสิบ่เก็บความสงสัยเลยเขาสิถิ่มแล้วปาน ถิ่มแล้ว เราปฏิบัติทุกครั้งให้เหมือนเริ่มต้นใหม่เลย เหมือนนับหนึ่งใหม่อย่าไปเอาของเมื่อวานอย่าไปเอาของสิบปีที่แล้วมาเทียบ แค่รู้ลมเข้ามาปุ๊บจับอาการปีติแล้วไปเถอะขับรถก็เป็นมา เออเวลาเขาขับรถตาเขาเพ่งไปทางพูน ความคิดเขาบ่ได้ไปทางอื่น ส่วนมากเขาขับรถจะไปกรุงเทพคิดถึงกรุงเทพ เข้าใจบ่ล่ะ แต่ว่านี่เขาเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในปัจจุบันขณะนี้สติรู้อยู่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร กำลังขับรถนี่กำลังเลี้ยวซ้ายแลขวาหลุมซ้ายหลุมขวาเลี้ยวหักอยู่นี่แค่นี้แล้วอาการปีติจะเกิดขึ้นเองไปด้วยฌานที่สอง
บ่อยๆที่ขับรถมัวแต่
อืม
ฟุ้งซ่านเอาเลยที่หมายไปหน่อย
เงินได้ว่าล่ะเออ
เลยซอยที่จะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นประจำ
เออนั่นแหละเพราะว่าเราบ่อยู่กับตัวเองคำว่าตัวเองคือลมหายใจซะเดี๋ยว มัดไปให้หมายถึงว่าเพราะว่าสตินี่คือลมหายใจเข้าออกปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออก เออ เด้อ เออส่วนมากเขาได้ขับรถปุ่นเข้าไปหาจุดหมายปุ่นไปปรุงแต่งเรื่องมันอยู่บ่นออีนั่นบักนี่มันเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้นอนี่แม่นบ่ล่ะ นั่นเป็นอดีตเป็นอนาคตทั้งหมด
คือคือโยมชอบวิตกกับอนาคตคือเป็นคนที่มันคิดไปกว่าปัจจุบัน อ่าถ้าสมมติเราเจ็บนิดหน่อยหรือว่าป่วยอะไรนิดหน่อย
เออ
จิตเราไปแล้วฉันจะเป็นโน่นหรือเปล่าฉันจะเป็นนี่หรือเปล่าฉันจะต้อง
เออ
ไปหาหมอไหมฉันจะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
คือมัน
เราสร้างภพไว้ก่อนตายเนี่ยภพเนี่ยเกิดก้อนชาตินะ
overthinking คือ คิดเกิน
ภพหมายถึงอารมณ์ความรู้สึก กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นแหละภพเกิดเกิดในปัจจุบันที่กำลังคิดนี่กำลังมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่งหรือกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นแหละภพ ตายภพจะไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดและ อารมณ์ไป นี่ต่างหากเด้อ เออมันต้องว่าก็ได้อวิชชาเป็นใจของสังขารสังขารเป็นใจวิญญาณนั่นได้เบิดนั่นแหละ แต่ว่าคนบ่เข้าถึง มันเป็นศัพท์บาลี ถ้าหลวงพ่อเว้าแบบนี้เข้าใจง่ายบ่ เออความคิดของเฮา เออจิตกับความคิดกันเดียวกันแล้วมันแยกกันบ่ออกดอก
ค่ะ
เออเมื่อคิดแล้วย่อมก่อเกิดอารมณ์มันบอก
ค่ะ
แต่ว่าก่อนเฮาที่คิดเฮาคิดถึงอย่างมากที่สุดคิดถึงอดีตบ่แม่นบ่แม่นอนาคต อดีตปรุงไปให้เป็นอนาคตแม่นบ่ ถ้ากูป่วยนี่นี่อดีตเด่น กูจะไปทำอย่างนั้นนั่นจะเป็นอนาคตแต่ว่าเป็นไปโดยทางจิตจิตจึงมีที่ตั้งเมื่อจิตมีที่ตั้งภพเป็นดังพื้นนาได้เกิดขึ้นแล้วหมายถึงอารมณ์ จิตมีที่ตั้งตั้งเรื่องกังวลของตัวเอง เออภพเป็นดังพื้นนาน่ะแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ถ้าใจขาดตอนนั้นชาติเกิดล่ะปั๊บทันทีเลยนี่ต่างหากตอนนั้นเพิ่นจึงว่าให้เฮาอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันคือลมเข้าออกสติคือลมเข้าออกซะ
ยกยกตัวอย่างว่า สมมติว่า เราจะไปผ่าตาต้อกระจกอย่างนี้นะ
เออกังวลแล้ว
เราก็จะกังวลแล้วว่าเอ๊ะใครจะมาหยอดตาให้เรา
เออ
ใครจะขับรถพาเราไปนะแล้วก็โอ้มันจะต้องอยู่ ไม่ให้ถูกน้ำตั้งเป็นเดือนเหรออะไรเงี้ย
นั่นแหละ
เออแล้วก็ มีคนบางคนมาบอกว่าทำไมคุณไม่นอนอยู่ที่โน่นก่อนเลยเพราะว่าคุณจะกลับมาบ้านแล้วค่อยไปหาหมอใหม่อีกที
นั่นหลายล้านชาติแล้วนั่น
มันกระเทือน มันกระเทือน เล่นตาได้เลย ก็เลยเพราะ
หลายล้านชาติแล้ว
มีคน ทำให้เราคิดมากฟุ้งซ่านไปอีก
หนึ่งวินาทีต่อสี่ล้านชาติ อย่าลืม แต่นี่คือเฮาเทียขาดบ่ถึง หนึ่งวินาทีต่อสี่ล้านชาติ แต่เฮาว่าหันตายแต่เฮาสิตายตอนอารมณ์ใดตอนนั้นเอง ฉะนั้นจงพยายาม คำว่าละนันทิหมายถึงละความคิด ทำอย่างไรจะไม่คิด ก็เลยต้องเอา ความคิดหรือสติว่านี่เข้ามาอยู่กับลม ถ้าเหตุเป็นแล้ว ลมมาวิ่งกระชังอยู่กับสิ่งนี้ แม้อาการปิติอย่างอื่นจะเกิดขึ้นก็ไม่ไปใส่ใจอาการปิติอย่างอื่นเกิดขึ้น ใส่ใจตัวเดียว ปิติมีห้าอย่างขนลุกเบื้อง วาบตัวโยก คล้ายๆกับตัวลอย คล้ายๆกับตัวลอยไม่มีตัว
อืม
เออนั่นแหละปิติ เออเหลือมีแต่ข้อกับหัว
แม่น
ตัวหายนั่นแหละปิติ
อาจจะได้ผสมชาติแล้ว
แม่น
เออเขาก็ได้แค่ปัทมะแต่เขาไม่รู้ คือพวกนี้มันเกิดขึ้นแบบ แบบไม่รู้ เออพออาศัยอำนาจการสวดมนต์มั่งอาศัยอำนาจการเมื่อสมาธิมันเกิดขึ้นเพราะสวดมนต์ก็มี แต่นี่เขาตั้งใจตอนนี้ไม่เกิดดีกว่าเลยเอาล่มมาเถอะ เฮ็ดเสร็จแล้วอันนี้ไปฝึก เออจะไปคาดคะเนฉันจะได้ไหมฉันจะเอาแค่ปัทมฌานถ้าเฮ็ดตามที่เพิ่นเฮ็ดเมื่อกี้นี่ก็ได้เหมือนกันแต่นี่เอ๊ะจะใช่ไหมจะจริงไหมหั่น
หนูอาจจะปล่อยว่างบ่ค่ะ
ก็ต้องไปปล่อยว่างอยู่นี่แหละมันจะว่างเอาเองดอก
บ่บ่แม่นค่ะคือหมายความว่าหนูก็เอาของอารมณ์ไผมาใส่หนูน่ะค่ะไผจะเป็นหยังก็สร้างหนูก็เลยแบบปล่อยว่างง่ายกว่าเราบ่ค่ะ
แมน
แบบเราเราเอาทุกอย่างมาใส่ตัวเองค่ะ
อันนี้แบบคิดมาก
ค่ะ
เออที่หลวงพ่อว่าพวกประสาท
ค่ะ
คิดมากโอ้ยกังวลไปหมด
แม่น
เออ พวกกังวลกับลูกกับเต้าล้อหลานหรือแม้กระทั่งตัวเองนั่นน่ะลูกเต้าล้อหลานหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทำงาน ถ้าเฮาบอกเขาเขาเฮ็ดน้ำเฮาเฮาเฮ็ดหยังกับเขาได้เอา แล้วเป็นการสั่งกับตัวเองคือเด่น เออนั่นแหละจึงบอกว่าให้อยู่กับตัวเองเถอะ มันสิว่างเองของมันดอกบัด อันนี้คือคนบ่คิดมาก สร้างเถอะแล้วก็แล้วไป อันนี้โอ้ยไม่ได้นะ พูดน่ะไปวางแผนให้เขาล่ะ เนาะโอ้ยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เออ
ใช่ใช่
ขณะที่เราคิดวางแผนให้เขาน่ะภพได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นแหละเพราะว่าจิตมีที่ตั้งตั้งตั้งกังวลกับคนนั่นคนนั่นคนนี้ บัดนี้คิดไปเขาจะทำกับเราไหมกังวลไหม นั่นแหละภพเป็นดังพื้นนาเกิดขึ้นแล้วเพราะอารมณ์
แสดงว่า เรายิ่งมีหลายภพชาติมากกว่าเขาเขาก็คงจะถึงนิพพานเลยกว่าเรา
เขาต้องไว้ก่อนเพื่อเขาไม่คิดมาก
เพราะเราภพชาติเยอะ
<laughs> ทีนี้
แต่หนูบ่ได้เฮ็ดบุญหลายกว่าเพิ่นเด้ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกันตัวนั้นน่ะอันตัวทานนั่นยังไม่ได้เรียกว่าบุญส่วนมากทานนี่แลกของ โอ้ขอให้กิจงานงานฉันเจริญรุ่งเรืองนะให้ได้อย่างนั้นให้ได้อย่างนี้เพราะได้เป็นบุญ บุญคือความสงบเย็นบุญนั้นเกิดจากการให้ทานทานน่ะต้องไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน เออไม่มุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น จินตนาการเบิดพวกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องก่อเกิดอารมณ์สั่งสมพวกเอาไว้แล้ว เอาไม่ได้บ้าง
ไม่ก็ หลวงพ่อคะก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องให้ได้อะไรมากหรอกเพียงแต่คิดว่า เออพอมองไป คนอื่นที่เขาไม่มีอะไร เราก็ควรจะแบ่งปันเข้าไป
เออแบ่งปันก็แบ่งปัน
เพื่อเพื่อเรา
<laughs> ขอก็คือขอ
เรามีเรามีเราอาจจะมีพอพออยู่พอกิน
เออ
พอกินสามมื้อแล้วก็ให้คนอื่นเขามั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยก็เลยเป็นการเอาไปทานเอาไป
เอาไหม
ช่วยอะไร
เอาอยู่กับลมให้ได้เถอะ เออเลิกไอ้ไอ้ไอ้เหตุผลของกิเลสตัณหาได้นั่นน่ะ
อืม
ที่มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นั่นน่ะเป็นเหตุผลการแก้ตัวของตัณหาอุปทานเขาเองเด้อ ลองอยู่กับลมเถอะอยู่กับอุณาโลมที่เป็นเถอะ มันมั่นใจแล้วเนาะว่าเป็นเนาะนึบๆนี่เนาะ
มันเป็นตึง
ตึงๆ ถูกต้องนั่นแหละไอ้ตึงๆนี่แหละตึงๆอยู่ในนี่แหละเออแต่เฮาจะเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยบางที่สิเป็นนาช้าๆคล้ายๆกับมีมีให้ไตได้บัด เออก็ว่าต้องสนใจตัวนั้นสนใจตัวลมกับตัวตึง บางที่คนลุกซ่าก็บ่ต้องไปสนใจว่าเกิดขึ้นจากหยังแม่นหยัง สนใจลมกับตัวตึง บางที่กายโยก เออก็บ่ต้องไปสนใจตัวนั้นใช้ความรู้สึกอยู่ สนใจนี่เหมือนเดิม ขนหัวลุกแบบปานหญ้าคาตั้งสักหลางกระซัง เออให้รู้เฉยๆบ่ต้องไปหาเหตุผลกับมันว่าเกิดขึ้นจากหยัง เออตัวหายก็ไม่ต้องไปสนใจให้รู้ตัวอยู่ตรงนี้ นี่คือตัว สัพพัญญะแปลว่ารู้สึกตัวอยู่ตัวนี้ กายเวทนาจิตยังอยู่เหมือนเดิม ธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามากระทบกระทั่งแต่เราไม่หวั่นไหวกับมันเพราะว่าเราอยู่นี่ เรียกว่าสมาธิจิตตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่กับลมกับมันนี่ก็ ตอนนี้ย้ายไปทำ ย้ายไปเฮ็ดบาดนี้ ไปใส่รถ
บ่แม่นค่ะ
หืม
เงินขน้อยบ่มีใบร้อยให้เขาค่าทรายค่าหิน
เดี๋ยวไม่มีความบ่ละเนี่ยหันเบิ่งดู
จ้ะเพื่อนมีใบร้อย
เปิดเบิ่ง
ขน้อยมีแต่ใบพันคือกัน
เอาละไปไปฝึก เออพูดไปมันกะไม่ได้อะไรเลยมันจะเพิ่มเติมความฟุ้งซ่านมากขึ้น สงสัยมากขึ้น
ใช่
ทำเอาไม่สงสัยผู้นี้พอสงสัยแล้วนี่คือปัทมาฌานเด้อ แต่ไปเถอะ แต่ว่าเฮา ถ้ามันยังบ่ทันได้คล่องก็เหลือบตาเหมือนเดิมแต่มันคล่องแล้วบ่ต้องเหลือบตา เออเฮาจะนั่งเก้าอี้โซฟาอยู่บ่ต้องหลับตาแต่หลับตาฟุ้งซ่านสงสัยเยอะ อืมเนี่ยบางคนแก้ด้วยการลืมตาทำบางคนแก้ด้วยการหลับตาทำ
ว่าจะถามค่ะ
อืม
รับตาไปสิอันกลัวบอ
เมื่อตาดีกว่า เพราะเฮาใช้ชีวิตเมื่อตาหลายกว่าหลับตาเฮาหลับตาตานอนเท่านั้นแหละอันนี้เป็นทำบาดนอน <laughs> ไปเฮ็ดบาดนอนเด้อ นั่นแหละก็ทางขี้เกียจแต่มีผลมากเด้อ จะไปเถอะ
หมายความว่าสรุปแล้ว โยมต้องไปทำตอนก่อนนอนใช่ไหมหรือตอนนอน
ตอนไหนก็ได้แต่ว่าส่วนมากเนี่ยฟุ้งซ่านเยอะก็เลยไปทำตอนนอนซะ
ใช่
<laughs> ไปทำตอนนอน
มันถึงจะฟุ้งซ่านน้อยหน่อยใช่ไหมคะเพราะว่า
เออ
เราเราละสิ่งรอบสิ่งสภาพแวดล้อม
ไม่ได้
ออกไปแล้วก็ปิดประตูห้องแล้วมันก็จะ
เออ
รู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น
เออนั่นแหละไปทำตอนนอนบัด เออ จำ จำโดยโดย วิธีทำวิธีทำนี่เฮาแค่แค่เหลือบตาดูปลายจมูกหายใจเข้าหายใจออกแล้วสังเกตความรู้สึกนี้ ถ้าเป็นแล้วง่ายๆบัดนี้ แค่นาทีเดียวบ่ถึงซ้ำนะ
อยากอยากค่ะเคยนั่งสมาธิบัดนี้มันอยากนั่งดูๆบัดนี้อยาก
นึกนึก นั่นแหละมันบ่มีคู่
อยาก
ว่านั่นคือหยังนี่คือหยังส่วนมากเขาจะคิดเอาเองไปทางต่ำไปทางผี
บอบอค่ะบ่แม่นว่าย้านผีจ้ะมันมันคล้ายๆแบบว่าย้านจิตจิตแล้วมันสิเกิดอิหยังขึ้นทางจั่งซี้นะคะก็เลยแบบว่า
อืม โอ้ยนั่นแหละก็ฟุ้งไปทางไม่อีก นั่นแหละไปพอละ
อ่าขอบคุณ
เดี๋ยวเอาเงิน ถวายปัจจัยให้ ทำบุญ
เอา ใจในนี่ละ
สงสัยโยมต้องฝึกอีกนานเนี่ยมันจะไม่ตายก่อนหรือ กิเลสตัณหามันเยอะ แต่บางทีมันก็มีความสุขใจเหมือนกันนะคะที่ได้ทำทาน
สุขสุขกับกิเลส
สุขกับกิเลส ติดสุข มัน
ติดสุขกับติดทุกข์ก็แหละ
สุขกับทุกข์เนาะ
สุขกับทุกข์มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ คนเรามันปรารถนาสุข
ถ้าเราอธิษฐานว่า ขอให้
ไม่ต้องอธิษฐานขอนั่นขอนี่
ขอให้เราถึงนิพพานด้วยเถิดมันผิดไหมล่ะคะมันเป็นกิเลสอีกหรือ
มันมันก็ไม่เป็นกิเลสหรอก เออไม่เป็นกิเลสแต่ว่า อันนี้ว่าขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำนี้จงถึงแด่มารดาบิดาข้าพเจ้าญาติข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเมื่อบันไดนี้ ขอผลทานนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยข้าพเจ้าได้ถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิด ไปเอาเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ทำให้แล้วใส่เลย
กราบลาแล้ว
เออไป
กราบลาพระอาจารย์
ก็ฟังดูๆฟังบ่อยๆไง เออบางวันหลวงพ่อก็ด่าคนอยู่ ถ้าโมโหแล้วนั่นแหละกิเลสมันสะเทือนเด้อ
ไม่
ถ้าสูนขึ้นโอ้ย
ไม่ได้โมโหไม่ค่อยจะโมโหนะคะเรื่องนี้พอพอตัดได้อยู่เรื่องนึงแต่เรื่องนั่งสมาธิมันฟุ้งซ่านนี่
อืม มันต้องนั่งนอนสมาธิเอาบัดนี้
อันเรื่องโมโหคนเรื่องเกลียดคนเรื่องนี้พอพอตัดได้แล้ว
อืม
มันเป็นกับเรื่องที่ว่าทำไมเรา
เอาส้มเอา
นั่งสมาธิไม่ได้สักที
ให้นอนสมาธิถ้านั่งไม่ได้ถ้านอนไม่ได้ก็ตายซะ
มันมีเก้าอี้ แบบ แบบเอนอยู่ค่ะไม่เป็นไร
เออ
หาความหาความสะดวกสบายให้ตัวเอง
เออ
ขอบคุณทุกท่าน
หลังใด เออ